สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของแม่นิดเช่นเคยเลยนะคะนี้แม่นิดมีเมนูนี้เลยค่ะขนมเทียนไส้เค็มใกล้จะเข้าพรรษาแล้วชวนมาทำขนมไปทำบุญกันค่ะได้ง่ายๆเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะในการทำขนมเทียนจะมี2ส่วนค่ะส่วนไส้แล้วก็ส่วนที่เป็นแป้งเอาไว้ห่อนะคะขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมแป้งกันก่อนค่ะสำหรับแป้งแม่นิดจะให้เป็นสีเหลืองซึ่ง
คลิป ค่ะ ทำ
สีที่จะใช้วันนี้ก็คือเป็นฟักทองค่ะเอามาทำเป็นสีเหลืองจะนำฟักทองไปนึ่งก่อนโดยทำเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะนึ่งประมาณ
นะคะ
20-30 นาทีพอนึ่งสุกแล้วให้เรานำมาขยี้หรือว่าบดให้ละเอียดแม่นิดก็จะใช้ทัพพีในการบดให้ละเอียดค่ะบดละเอียดแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันต่อเลย
ละเอียด
แม่นิดใช้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ใช้ฟักทองแล้วก็น้ำตาลนะคะเทผสมเข้าให้เนี่ยนะคะให้เข้ากันแล้วเราก็ใช้มือนะคะแม่นิดขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ทำการคลุกเลยนะคะคลุกแป้งคลุกน้ำตาลแล้วก็คลุกไอ้ฟักทองให้เข้ากันเลยค่ะพอคลุกเข้ากันแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมในปริมาณที่พอดีก่อนนะคะอย่าเพิ่งเติมเยอะค่อยๆเติมค่ะแล้วเราก็ทำการนวดแป้งต่อไปนะคะให้มีสีเหลืองหรือว่าให้แป้งให้น้ำตาลละลายเข้าหากันเลยค่ะนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะแม่นี่ก็นวดแป้งจนเป็นสีนี้เลยค่ะตรงนี้ก็ยังไม่ได้เนาะแป้งยังไม่ได้ เราก็ยังไม่ต้องเติมน้ำนะคะเพราะว่าฟักทองมันมีน้ำเยอะอยู่แล้วบางทีเราก็ไม่ต้องเติมน้ำเยอะแต่ถ้ายังไม่ได้นะคะให้เราเติมแป้งข้าวเหนียวเพิ่มไปอีกเรานวดไปจนกว่าแป้งสามารถที่จะปั้นได้นะคะนี่นะคะแม่นี่ก็ปั้นเรียบร้อยแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะมาในส่วนขั้นตอนที่2นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำไส้ค่ะ
เราค่ะ
ขั้นตอนการทำไส้ก็จะมีวัตถุดิบที่ใช้ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวแม่นิดขึ้นให้ทางหน้าจอค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะแม่นิดใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกแบบนี้เอามาแช่น้ำประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะก่อนจะแช่ก็ล้างน้ำสีเหลืองออกให้หมดก่อนนะคะซึ่งล้างประมาณ 5-6 ครั้งให้น้ำมีสีใสแบบนี้เลยค่ะ พอได้ครบชั่วโมงแล้วให้เราไปนึ่งค่ะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ30 นาทีค่ะ นี่นะคะก็จะใช้หวดเล็กๆอย่างนี้นะคะนึ่งได้เลยประมาณ30 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วก็เอามาบี้ดูนะคะถ้าเนื้อถั่วนะคะเป็นบี้ร่วนๆแบบนี้สามารถใช้ได้ค่ะจังหวะที่เรารอถั่วอยู่ให้เรามาเตรียมใบตองจ้า โดยที่เรานะคะทำเป็นมุมแหลมมุมหนึ่งนะคะแล้วก็เนี่ยนะเราตัดแบบนี้เลยเป็นมุมแหลมนะคะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมตรงค่ะนะเวลาเราพับนะคะพับเข้ามาเป็นกลวยแบบนี้เนาะเวลาเราจะใส่ขนมค่ะมันก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะคะ กลับมาพอถั่วสุกแล้วนะคะ ให้เรามาตำถั่วค่ะ แม่นิดก็จะมาตำถั่วเขียวเนาะตำให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน จะนำไปตำหรือว่านำไปบดก็ได้นะคะแม่นิดก็สะดวกตำนะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคนตำให้ละเอียดทุกเม็ดเลย พอตำถั่วละเอียดแล้วเราก็จะนำไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนการผัดมาขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเทน้ำมันใส่ค่ะ จากนั้นก็นำกระเทียมลงไปเจียวนะคะ เจียวให้หอมนะคะ ยังไม่ต้องเหลืองก็ได้นะคะนะคะ ให้เรานะคะเจียวเจียวเจียวไปนะคะ เจียวพอให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมต่อไปค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาถั่วเหลืองมาใส่ ถั่วเหลืองที่เราตำถั่วเขียวนะคะ ที่เราตำไว้มาใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะ ผัดให้เข้าน้ำมันนะคะ ให้เข้าเนื้อนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน เติมเกลือลงไปค่ะ แล้วก็ผัดโคเลโคเลให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ จากนั้นแม่นิดก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้แบบน้ำตาลละลายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นแม่ก็โรยพริกไทยใส่เข้าไปค่ะ ผัดโคเลโคเลให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดต่อไปเลยค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้แม่ก็จะปรับไฟนะคะ ให้ลดลงนิดนึงนะคะ ให้ไฟใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเนื้อนะคะเขาสามารถปั้นได้ไหมนี่นะคะ สามารถปั้นได้แล้วนะคะสำหรับไส้ ขนมเทียนไส้เค็มของเราค่ะ นี่นะคะ พอได้แล้วเนาะแม่ก็จะเอามาปั้นนะคะ ปั้นพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แป้งนะคะมาห่อนะคะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ไว้รอแป้งเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาปั้นแป้งต่อได้เลยนะคะ นี่แป้งเนาะที่เราพักไว้เมื่อกี้นะคะ 30 นาทีเอามาปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็มา ทำให้เป็นแบนๆออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไส้มาใส่นะคะแบนๆได้ แบนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เอาไส้มาใส่นะคะ แล้วก็ทำการห่อได้เลยค่ะแป้งนะคะ สีเหลืองสวยงามมากๆเลยนะคะ ได้จาก ฟักทองนะคะ เราได้จากฟักทองก็จะเป็นสีเหลืองสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะ พอปั้นได้กลมๆแบบนี้ก็ช่วยใช้มือนะคะ ช่วยคลึง <laughs> ช่วยทำนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ในถ้วยที่เตรียมน้ำมันไว้นะคะ น้ำมันพืชเนาะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการห่อนะคะ แม่ก็ใช้ใบตองนะคะ2ใบนะคะเอามาประกบกันแบบนี้นะคะ พอประกบกันแบบนี้ก็ทำเป็นกลวยแหลมๆแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่กลวยแหลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาแป้งมาใส่ค่ะ เอาแป้งที่เราห่อไว้แล้วเนาะมาใส่เนาะนี่นะคะ การห่อเราก็นี่ใช้นิ้วโป้นะคะ นิ้วโป้มือของเรานะคะ นี่รีดรีดนะคะ แล้วก็พับซ้ายขวาเข้ามานะคะ แล้วก็ทำการพับเนาะส่วนที่มันเกินออกไปนะคะพับเข้ามาได้เลยเนาะแล้วเราก็ทำการสอดเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้ ขนมเทียนนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะห่อขนมเทียนนะคะ สวยงามมากเลยห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำไปนึ่งค่ะ ประมาณ 30 นาที แค่นี้เราก็ได้ขนมเทียนไว้ทานเล่นที่บ้าน หรือนำไปทำบุญในช่วงวันเข้าพรรษานี้แล้วค่ะ เอาไปลองทำดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่นิดให้ด้วยค่ะ